สวัสดีครับมาพบกับช่อง UZone Channel นะครับ สาระดีเกี่ยวกับเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์แล้วก็สิ่ง รอบรู้ทั่วๆไปนะครับ วันนี้จะ มารีวิวแกะกล่องนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นช้อปปิ้งออนไลน์ ยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเป็นน้องใหม่ที่กระโดดเข้ามาทำธุรกิจ ออนไลน์เช่นเดียวกันเหมือนกับคลิปที่คราวที่แล้วครับเป็น คราวที่แล้วนี่เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ของ True Shopping นะครับซึ่งก็เป็นน้องใหม่เหมือนกันและนี่ก็เป็นน้องใหม่เหมือนกันนะครับชื่อว่า FanMart นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟนมาร์ท ดอท คอม ดูนะครับหรือไม่ก็ไปโหลดที่ จะมีให้โหลดทางแอป iOS ก็มีแล้วก็ Android ก็มีนะครับลองเข้าไปดู ซึ่ง ท้ายคลิป นะก็จะมีแปะแปะลิงก์ไปให้นะครับ ซึ่งใครสมัครเป็นสมาชิกของ FanMart เนี่ย เขาเมื่อเราไปเข้าไปเช็คอินทุกวันเนี่ยเราจะได้ เขาเรียกว่าจะได้เงินสะสมในบัญชีในนั้นซึ่ง ซึ่งซึ่ง ช้อปปิ้งออนไลน์อันนี้เนี่ยถือว่าดีมากครับดีกับหลายๆยยี่ห้อดังๆอย่างเช่น Lazada หรือ Shopee นะ Shopee เนี่ยก็คือเมื่อเราไปเช็คอินเนี่ยเราก็ได้ไม่กี่เหรียญใช่ไหมครับนะไม่ถึงสิบเหรียญแล้วก็ นะวันหนึ่งก็ได้ครั้งเดียวก็คล้ายๆกันแต่ว่า FanMart เนี่ยเมื่อเราเข้าไปไปเช็คอินแล้วมันสามารถเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะครับนะ จนเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าที่ที่ไปสมัครนะ ตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่ ไอ้ที่มัน เป็นเป็นเงินนะครับเออเป็นเงินเป็นเงินเลยนะครับเมื่อเราสะสมเช็คอินเขาจะให้เป็นเงินเลย เปิดให้ดูนะครับ ซึ่งเว็บออนไลน์อันนี้นะครับเพิ่งสมัครได้เมื่อ ปีนี้นะครับไม่นานนี่เอง นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> ใครถ้าใครสมัครเป็นสมาชิกเริ่มแรกนะครับเขาก็จะมี เขาเรียกโบนัสหรืออะไรนะครับให้ เยอะเหมือนกันนะแต่จำไม่ได้ครับเพราะว่าสมัครไปนานแล้วนี่เราลองเข้าดูนะครับ นี่ครับ เอ่อ ให้ดู เห็นไหมครับจำนวนเงิน จำนวนเงิน จำนวนเงินครับ ที่ที่กดทุกวันทุกวันนะครับน่าจะประมาณเดือนเดือนไม่เกินสองเดือนนะครับที่ทำมาเนี่ยกดครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะให้ห้าบาทบ้างเจ็ดบ้างบ้างเจ็ดบาทบ้างสิบบาทบ้างตอนนี้ก็สะสมได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และวันนี้ก็ได้ไปสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อสินค้าตัวเนี้ย ในราคา ราคาเท่าไหร่เอ่ยราคาที่สั่งซื้อมาคือเป็นกระเป๋านะครับสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาท เราใช้สามเราสามารถใช้เงินที่เราสะสมในบัญชีเนี่ยมาเป็นส่วนลดได้ไม่ใช่ว่าสะสมได้ หนึ่งพัน แล้วก็จะมาเป็นส่วนลด หนึ่งพัน นะครับคือเขาจะมี มีเปอร์เซ็นต์ว่าจะใช้เป็นส่วนลดเท่าไหร่สินค้าตัวนี้ เขาไม่ให้หมดนะครับอย่างเช่นสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยเราจ่ายเพียงแค่สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับก็ ประมาณเจ็ดสิบบาทใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นฮะหกสิบ หกสิบ เจ็ดสิบบาทนี่นะครับ ตอนนี้วันนี้ก็มาส่งถึง วันนี้ก็มาส่งแล้วนะครับ สั่งไป ตั้งแต่วันไหนเอ่ยเดี๋ยวลองดู อันนี้รายละเอียด นี่รายละเอียดนะครับที่ที่สั่งไป รายละเอียดนิดนึง นี่คือ เห็นไหมครับสั่งไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกเดือนสองนะครับ แปดโมงเช้า แล้วก็เพิ่งได้วันนี้ เอ่อคือไอ้ตัวเนี้ยช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยน่าจะเป็นของจีนนะครับของจีนมากกว่าเพราะดูจากสินค้าหรืออะไรนะครับส่วนมากจะเป็นของจากจีนเป็นพวกแฟชั่นนะครับเป็นพวกแฟชั่นซะส่วนใหญ่เสื้อผ้าหน้าผมอย่างเงี้ยซึ่งก็เหมาะกับใครที่อยากจะ ได้เสื้อผ้าหรือกระเป๋าหรือนาฬิกาเนี่ยเป็นต้นมีหมดนะครับในนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่น นะครับซึ่งก็จะใช้เวลาในการส่งก็ค่อนข้างนานเพราะวันนี้สั่งไปตั้งแต่ยี่สิบหกแล้วเพิ่งได้วันที่วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ประมาณสัปดาห์กว่า นะครับ ซึ่ง ห่อมาอย่างดีครับแพ็คเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นแพ็กเกจของทางบริษัทเอง นะครับ เอามารีวิวให้ดู เดี๋ยวตอนท้ายจะแปะลิงก์นะครับถ้าใครสนใจลองเข้าไปสมัครแล้วก็จะแปะแล้วก็ จะมีโค้ดสำหรับ มีโค้ดสำหรับคนที่สมัครใหม่แล้วก็คือ มีเขาเรียกว่ารหัสแนะนำนะครับก็จะก็ก็รบกวนใส่ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าใครเอารหัสแนะนำไปใส่ไปปุ๊บนะก็จะช่วยแอดมินได้คะแนนเพิ่มขึ้นแล้วก็ผู้ที่ <coughs> ผู้ที่สมัครแล้วก็ไปชวนเพื่อน ยิ่งเราชักชวนเพื่อนมากเท่าไหร่เราก็จะได้ คะแนนเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็จะมีเงินสะสมในบัญชีมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนที่เบิกมาเป็นเงินสดนี่ก็คงไม่ได้นะครับแต่ว่าเป็นส่วนลดได้ในการซื้อสิ่งของภายใน เว็บของเขานะครับอันนี้เป็นสีน้ำตาล เนี่ย ก็น่าจะมาจากจีนครับมีแต่ภาษาจีนทั้งนั้นเลยนะครับน่าจะเป็นของจีน นี่หอมอย่างดีนะครับถุงพลาสติกแล้วก็ข้างในก็เป็น ซอง อันนี้เป็นกระเป๋าหนังครับไว้ใส่เอกสาร ใส่เอกสาร ซึ่งเราดูจากฝ่ามือดูความความกว้าง แค่นี้ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็คือไม่ใหญ่มาก อ่า ก็หน้าใบกับใบกำลังพอดีกันสำหรับ โดยเฉพาะผู้ชายนะครับถ้าไปสะพายข้างเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับเนี่ย ดู ความหนา คือความละเอียดก็ถือว่า จะถามว่า วัสดุดีไหม ก็ต้องลองใช้แล้วไม่ใช่หนังจริงนะครับน่าจะเป็นหนังเทียมเพราะว่าดูจาก เนื้อแล้วเนี่ย การจับแล้วเนี่ยมัน น่าจะเป็นหนังเทียมมากกว่า แล้วก็มีกลิ่นเหม็นหน่อยนะครับกลิ่นเหม็นพลาสติกนะครับ อันนี้จะเป็น ก็เป็นเนื้อผ้าหยาบๆเนื้อผ้าหยาบๆนะครับ แล้วก็ การเย็บการเย็บนี่ก็คือถือว่ายังไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ เขาอาจจะ เน้นปริมาณหรือเปล่านะ เพราะว่ายังมีรอยห่างอยู่เห็นไหมครับ มันเหมือนไม่แนบสนิทครับ ก็พอใส่เอกสารหรือว่าใส่แท็บเล็ต คือสามารถใส่แท็บเล็ตได้ครับประมาณสิบนิ้วอย่างเงี้ย สิบนิ้วหรือว่า iPad iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วก็น่าจะใส่ได้นะครับ นี่ข้างในที่ใส่มา ไม่ใช่อันนี้ของแถมนะครับ <laughs> ของแถมนะ ยัดก็คือป้องกันนะครับเพื่อว่าจะ เวลาขนส่งทางไกลนะขนส่งทางเรือทางอะไรจะได้ไม่ยับหรือหักหรือขาดอะไร เห็นไหมครับจะมีความเร่งรีบของ พนักงานอยู่ก็คือยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ในการการเย็บ เห็นไหมไม่ค่อยเรียบร้อย แล้วก็ ก็พอสมราคานะฮะประมาณสามร้อยกว่าบาท ดูข้างในวัสดุ อันนี้น่าจะกันน้ำได้ดูจากวัสดุอันนี้นะครับผ้าเนี่ยน่ากันน้ำได้ระดับหนึ่งแต่ว่าจะให้ไปจมน้ำนานๆก็คงไม่ไหวนะฮะ ข้างในก็จะมีซิป นะ มีซิปข้างใน นะ ซิปข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ สามารถใส่โทรศัพท์หรือว่าเอกสารหรือว่าเงินนะ ได้ อันนี้เวลาเราปิด นะฮะปิดอย่างเงี้ย เออซิปเวลารูดเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยสนิทนะครับมันเราจะมีช่องบ้างตรงนี้ก็คือข้อเสียก็คือไม่ค่อยชอบเพราะว่าเวลาเราเราไปโดนน้ำหรืออะไรยิ่งช่วงสงกรานต์ถ้าเราใส่เนี่ยก็คือไม่เหมาะแน่นอนเพราะว่ากันน้ำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่ามันมีช่องช่องน้ำที่จะเข้าไป นะตัวนี้เหมือนกันนะ เห็นไหมมีช่องน้ำนะครับก็ ใส่ไปได้ทั่วไปครับแต่ใส่ลุยน้ำในช่วงสงกรานต์นี้ไม่แนะนำนะฮะ เอาหาถุงพลาสติกครอบไปอีกทีนะครับ อ่าเนี่ยฮะ คือถ้าเราใส่เต็มอ่ะมันจะเป็นรูป บวมๆหน่อยครับเห็นไหมจะบวมๆหน่อย ส่วนสายรัดก็ทั่วๆไปครับไม่ได้หรูหราหรือว่าพรีเมียมอะไรมากมายแถวบ้านเราก็มีนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ก็ ก็ทั่วๆไปจริงๆครับไม่ได้เกรด A อะไรนะเพราะว่าถ้าเราใช้ไปนานไอ้พวกเป็นเส้นด้ายพวกนี้มันจะเป็นฝอยๆใช่ไหม อันนี้แล้วก็สามารถปรับระดับได้ นะครับสามารถปรับระดับได้ มีที่ปรับระดับ นะครับ ก็ลองดู ก็ถือว่าสวยระดับหนึ่งครับ โอเค นี่นะครับกับกระเป๋า นะเขาเขียนว่าตาจี๊บครับ จี๊บอ่า บูโรโอนะ บอน บูโรโอ คือแต่ว่าเวลา กระดุมตัวเนี้ย ก็คือมันดูดจริงครับแต่ว่ามัน ก็คือเราต้องเล็งเล็งเล็งให้ตรงรูมันอ่ะมันถึงจะดูดอ่ะนะฮะ นะครับ โอเค อันนี้กระเป๋าใบใหญ่ นะครับ กระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็มีกระเป๋าใบเล็กอันหนึ่งครับนะซึ่งเขา มาเป็นแพ็คคู่กัน นะ เป็นสีเดียวกันครับ อันนี้สั่งมา มันมีหลายสีครับ มีสีดำ มีสีกาแฟ แล้วก็สี สีน้ำตาล อันนี้ครับ อันนี้สั่งสีน้ำตาลมาครับ ตอนแรกว่าจะสั่ง สีกาแฟมา เพราะมันแปลกดี แต่ว่ามันหมดครับ ก็เลยเหลือสองสี สีดำกับสีนี้ แล้วเผอิญสีเนี้ยมันน่าจะเหมาะ มันออกสีเหมือนเหมือนเหมือนหนังครับ ใช่ เหมาะกับผู้ชายดี <coughs> อ่านี่ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ฮะ กระเป๋าสตางค์ไม่หนามาก นะไม่หนามาก นะครับ บางๆอาจจะเหมือนกับว่ามันเหลือเศษจากเนี้ยแล้วเขามาทำเป็นกระเป๋าสตางค์อีกทีอะประมาณเนี้ย ครับ ก็คืออาจจะ ไม่หนานะครับ ก็คือใส่ใส่เงินเยอะๆก็ แล้วตรงนี้ก็มีช่องใส่ใส่บัตร แต่ไม่ไม่กว้างครับ ไม่รู้ไม่รู้บัตรพวก เอ ที เอ็ม พวกอะไรจะใส่ได้ไหมบัตร อันนี้บัตรประชาชนนี่ใส่ได้อยู่ แต่ว่าบัตร เอ ที เอ็ม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันมัน มันมันตัดขอบไว้นิดเดียวเองนะมีสองขอบมีใส่ได้ถ้าใส่ก็ใส่ได้ประมาณ อ่าสี่ใบครับหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบนะครับ อ่า อันนี้หนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบนะครับ แล้วด้านข้างก็ใส่ได้เอกสารเล็กๆน้อยๆใส่เงินด้านข้างนี้ได้ นะฮะ นี่ฮะ แต่เสียดายไม่ไม่มีซิปนะครับไม่มีซิป ถ้าถามว่าใส่โทรศัพท์ได้ไหม เออเดี๋ยวยกตัวอย่าง ลองดูนะครับเดี๋ยวลอง ใส่ iPhone ดู iPhone เนี่ยได้ครับ iPhone สิบ อ่า iPhone สิบเนี่ยได้ได้ได้อยู่ แต่ไม่แนะนำใส่ดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีซิปครับเพราะเราถือไม่ระมัดระวังเนี่ยมันสามารถหล่นได้ใช่ไหมฮะ สามารถหล่นได้อย่างเงี้ย แต่ถ้าใคร ระมัดระวังดีหรือว่าไม่ค่อยเสียดายอะไรก็ใส่ได้ครับอย่างเงี้ยถือไปแล้วแต่เวลาถือหรือถืออย่างเงี้ย ถืออย่างเงี้ยแต่ก็เท่ดีนะฮะมีตาอย่างเงี้ยเป็นกระเป๋าหนังนะผู้หญิงก็ถือได้นะครับผู้ชายก็ใส่ดี นะแล้วก็หรือเราใส่ในซอง นะ ใส่ในซองนี้ก็ได้นะโอเคอย่างเงี้ยเออสวยดีไปอีกแบบนะครับพกพา เออใช่ครับ นะ อืม โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ กระเป๋าเอกสาร ที่ ส่งมาจาก เว็บ ออนไลน์ ยี่ห้อใหม่ครับจาก FanMart นะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปสมัครดูครับแล้วแปะลิงก์อีกทีนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ นำรหัส แนะนำไปช่วยลงด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ ได้คะแนนไปอีกส่วนหนึ่งครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปแนะนำเพื่อนต่ออีกก็จะได้คะแนนต่อไปอีกนะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง UZone Channel ด้วยนะครับนะสวัสดีครับ